บริษัท hava-it สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูส่วนงานบิลเงินสดนะคะ ในโปรแกรมบิลโปรหรือบิลโปรพรีเมียมค่ะ แค่เลือกลูกค้าขึ้นมานะคะ หรือลูกค้าทั่วไปเลขที่เอกสารวันที่ก็จะรันอัตโนมัติ เลือกรายการสินค้าได้เลยนะคะ หรือยิงบาร์โค้ดก็ได้ เปลี่ยนราคาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเปลี่ยนจำนวนได้ด้วยที่หน้าบิล กดปุ่มสั่งปริ้นนะคะ ได้ สาม แบบเลยค่ะ แบบแรกจะเป็นกระดาษม้วนนะคะ รายการสินค้าใส่ได้ไม่จำกัดนะคะ ก็จะยาวไปเรื่อยๆ แล้วก็รองรับได้ความกว้างได้ถึง สาม นิ้วเลยนะคะ เป็นกระดาษความร้อนนะคะ แล้วก็ปริ้นแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบขนาดครึ่ง เอ สี่ หรือขนาดต่อเนื่อง กระดาษต่อเนื่อง เก้าคูณห้าจุดห้า นิ้วใช้ได้นะคะ แต่แบบนี้จะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่รองรับบรรทัดของสินค้าได้ แปด บรรทัดนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีรายการไม่เยอะก็จะใช้ได้ค่ะ จะเหมาะอยู่นะคะ สามารถพิมพ์เป็นกระดาษ เอ ห้า ได้ด้วยค่ะ แล้วอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบที่สาม ก็คือขนาดกระดาษ เอ สี่ อันนี้ก็คือใส่โลโก้ชื่อหัวร้านได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สามารถรองรับต่อหน้า สอง หน้า สาม ได้ อันนี้ใส่รายการสินค้าได้เยอะค่ะ เพราะว่าโปรแกรมจะต่อหน้า สอง สาม ให้อัตโนมัติ แล้วก็ยอดรวมจะอยู่ที่หน้าสุดท้ายให้ค่ะ แล้วก็ยังมีรายงานสรุปแบบช่วงระบุช่วงวันที่ที่ต้องการเองได้ด้วยนะคะ โปรแกรมจะทำการสรุปให้อัตโนมัติแค่คลิกนะคะ แล้วยังมีหน้าสรุปประวัติการซื้อของลูกค้าแต่ละรายด้วยค่ะ แค่เลือกลูกค้าขึ้นมา ประวัติก็ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วในส่วนงานของบิลเงินสดสามารถคลิกค้างจ่ายได้ด้วยนะคะ โปรแกรมก็จะสรุปมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็เมื่อมีการชำระก็บันทึกได้ด้วยค่ะ แล้วส่วนงานบิลเงินสดก็ยังสามารถตัดสต็อกอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ดูยอดคงเหลือสต็อกได้ทันทีแบบเรียลไทม์เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ